ไม่ต้องไปแก้ดวงที่ไหนนะทำสิ่งแรกคือ คุณหาบทสวดมนต์บทไหนก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าคุณสวดได้คล่องคุณสวดได้สวดแล้วคุณไม่รู้สึกหนักสวดแล้วคุณสบายใจหาบทสวดมนต์ประจำตัวไว้1บท ส่วนใหญ่ถ้าเป็นคนปฏิบัติเขาจะใช้อิติปิโส นะคะ บทอิติปิโสบทใหญ่นะคะไม่ใช่อิติปิโสเท่าอายุ นะคะหรือบางคนใช้ชินบัญชรคนที่ใช้ชินบัญชรเหนื่อยหน่อยนะคะเพราะเวลาสวดคุณต้องตั้งใจมากกว่าบทสวดอื่นนะ เพราะคาถาชินบัญชรเป็นการที่คุณเรียกอะค่ะให้ท่านมาประทับที่ไหล่ประทับที่อะไรแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นผู้สวดต้องมีจิตที่โน้มจริงๆนะคะบอกก่อนนะคนแต่ถ้าคุณจะใช้คาถาชินบัญชรเป็นคาถาประจำตัว ทุกคนคุณต้องแบบว่าไม่ธรรมดานะคะอาจจะแบบ ละเว้นเนื้อสัตว์ทุกวันพระ กินเจทุกวันพระกินมังทุกวันพระหรือว่า ขยันไปทำสิ่งโอ้นะคนที่ใช้คาถาชินบัญชรในการประจำตัวค่ะ เพราะเป็นบทคาถาที่ ในบรรดาทุกคาถาค่ะ บทคาถานี้เป็นการเรียก หลายองค์มากเข้ามาประทับที่เราอะค่ะถ้าเราอะ ไม่ได้บุญเยอะจริงไม่ได้แบบว่า อะไรเยอะจริงเราจะต้านคาถานี้ไม่ไหวนะคะอันนี้แค่บอกเฉยๆนะแต่เป็นคาถาที่ดีแค่บอกว่าถ้าจะใช้คาถาชินบัญชรประจำตัวคุณต้องค่อนข้างจะมีศีลมีธรรม นะคะ คาถาจักรพรรดิได้แล้วก่อนที่จะท่องคาถานะคะต้องอาราธนาก่อนนะก็ต้องนะโมก่อนนะคะนะโมสามจบอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อัญเชิญครูบาอาจารย์อัญเชิญพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปกปักรักษาคุ้มครองแล้วก็สวดนะคะเพราะบางคนจิตอ่อนนู่นนี่นั่นสวดอะไรแบบนี้นะคะอันนี้ของครูบทอะไรมีคนถามนะคะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุกคนคะครูใช้บทนี้ค่ะในการสวดเวลาก่อนนอนตอนตื่น อยู่เฉยๆหรือว่า ล้างจานมีโมเมนต์ล้างจานหรือว่าอะไรก็ตามหลายๆอย่างอ่ะทุกคนที่มันคาดไม่ถึงอ่ะพอเราสวดบทประจำตัวเราอะค่ะ สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาอย่างน่ามหัศจรรย์มากทางโลกกับทางธรรมผสมกันได้ นะคะที่ใครมาบอกคุณว่าพวกนี้มันสอนผิด นู่นนี่นั่นไม่มีผิดค่ะทุกคน เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ตัวว่าเราสบายใจกับการร้องขอของเราเราผิดตรงไหนคะกฎหมายไม่ได้บังคับเราว่าห้ามไปทำบุญแล้วขอพรห้ามบนบานศาลกล่าวไม่แต่เรารู้เองที่เราไม่บนเพราะเรากลัวลืมไปแก้แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจในสิ่งที่ครูพูดนะคะ ว่าทำไมครูมาแนะแนวคุณแบบนี้เพราะครูรอดมาจากการร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เพราะเวลาไปร้องขอคนมันไม่มีใครช่วยทุกคนแม่ครูตายทั้งคนน่ะครูไปขอยืมเงินเพื่อจะเผาแม่ตัวเองอะค่ะ ยังไม่ได้เลยทุกคน เพราะฉะนั้นเมื่อเราขอคนไม่ได้อะ เราก็ร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเรามีความหวัง ว่าเขาจะเมตตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเมตตาเราก็บอกว่าเราทำความดีเนี่ยเรามาถวายสังฆทานเรามาทำบุญนะคะเพราะฉะนั้นท่านเห็นทุกคนเราก็ร้องขอท่านเพราะทางโลกและทางธรรมต้องไปคู่กันค่ะ คุณจะดีเรื่องทางธรรมอย่างเดียวไม่ทำมาหากินเลยกะว่าสวดมนต์นั่งสมาธิอย่างเดียวเป็นปีเป็น10 ปีแล้วชีวิตคุณจะรวยอ่ะคุณอาจจะได้รับมรดกอ่ะคุณอาจจะฟ้าประทานอะไรก็ว่ากันไปนะคะแต่จริงๆแล้วค่ะสวดมนต์นั่งสมาธิ ทางโลกก็ต้องดิ้นต่อไปนะคะทางโลกก็ต้องดิ้นกันต่อไปโอเคนะทางธรรมก็ต้องรู้ให้ถูกรู้ให้เป็นรู้ให้ ถึงพร้อมอ่ะ